หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
ขนมปังทาเนย vs ขนมปังใส่ชีสนี่ครับทุกคนชีสอยู่ไหน นี่ชีสอยู่นี่ครับเริ่มเลยครับก่อนอื่นแกะเนยดูไหมแม่กิฟแกะเนยอันนี้เป็นเนยกระปุกใหม่นะครับชื่อว่าแชปปี้แชปปี้
ต้องแกะชีส ไม่เนยชาบี้
เนยแชปปี้
อันนี้น้องเพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นนะ
หอมมาก
หอมกระเทียมมาก
โอ้อันนี้เป็นรสเนยกระเทียมใช่ไหมครับไหนพ่อขอดมหน่อย
ใช่รสกระเทียม
อันนี้เป็นรสเนยธรรมดา
นี่
รส original
พูดกลิ่นเหมือน ขนมปังเลยอ่ะ
อันนี้ original
ถ้าใคร
ว้าว อันนี้ original
ไม่อยากกินอันนี้มากกว่า
ไม่อยากลองชิมแบบ original เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โหดูบิง บิงกลิ่นหอมมาก
ไม้พายเราอันใหญ่ไปไหมอ่ะที่จะตักเขาอ่ะ
อันนี้ไหมอ่ะ
ไม่พายเราก็ใช้ช้อนไงแม่
งั้นก็เริ่มทำจากอะไรก่อนดีคะ
เดี๋ยวก่อนแม่แล้วชีสของบิงอ่ะ
ชีสแกะแล้วนี่ไง
ไหนขอดูหน่อยชีสเป็นยังไง โอ้ แผ่นชีสเป็นแบบนี้แกะออกจากถุงเลยใช่ แค่นั้นก็โปะลงไปที่ขนมปังว่าไงครับ
พ่อ แบงค์ มันกินแบบทานแล้วก็กินได้เลยนะ
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องทำให้สุกก็เหรอ
กินแบบนี้ได้
ไม่ต้องย่างเลยเหรอ
อุ้ย
ถ้าอยากกินแบบกรอบๆอ่ะก็ต้องทำ
ไม่ต้องอบ อ๋อ ทุกคนครับถ้าเราอยากกินแบบกรอบเราก็เอามาลงกระทะแต่ถ้าอยากกินแบบนุ่มก็กินได้เลยทาขนมปังแล้วทานได้เลย
ใช่
โอ
ทาเนย
้ ว้าวเหมือนกันนะแต่ถาเป็นชีสแบบเนี้ย
แล้วก็กินได้เล้ย
ชีสแบบนี้ก็ทานได้เลยเหมือนกันนะ ถ้าวางขนมปังก็ทานได้เลยงั้นวันนี้เราเอาแบบกรอบๆไหมล่ะ
เอาแกกรอบ
พอแบงค์เตรียมกระทะมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวเรามาลองทำลองชิมกันครับฟาร์มเฮาส์ขนมปังแผ่นใหญ่ดูสิทุกคนแผ่นใหญ่นุ่มอ่ะทานเลยเริ่มที่รส
ทาเยอะไปเลย
original
ไม่อยากกินมากเลย
เปิดมาแล้วเราต้องทิ้งให้น้องหายเย็นก่อนนะเนื้อเขาจะได้นุ่มๆอันนี้ ยังไม่ค่อยนุ่มมากแต่ก็พอได้ละ
มันเคย
ทาแบบนี้
โอ
โอ้
ทาเยอะๆไปเลย ใช
โครก่โครกโครก
ใช่
มาเอามา
เราต้องป้ายเยอะๆ นี่
อันนี้แค่วางมันก็ยัง
อยากจะบอกว่า
เฮ้ย
เนยอันนี้เป็นเนยแบบ
มันแบบ สั่นอะใช่ไหม
ไม่เค็มเนาะ
ไม่เค็ม
ไม่เค็มอร่อย
ใช่
พอเปิดแก๊สแล้วนะ
เปิดไฟเด็กๆระวังนะ
พอเปิดไฟแล้วนะห้ามจับแล้วนะ หมุนสุดเลยแม่
แม่หมุนสุดเลยนะเอาแค่ไลท์พอไหมอ่ะ
ใช่ ได้ลองก่อนก็ได้
กลัว
อีกอันหนึ่งเป็น
ต่อไป
รสเนยกระเทียมครับ
ใช่เป็นเนยกระเทียมนะคะระหว่างรอร้อน
เป็ นรสกระเทียม
ส่วนน้องบิงอ่ะน้องบิงต้องทำชีสสิ น้องบิงต้องทำชีสบายหยิบขนมปังมาให้บิง
อ๋อได้
บิงเขาจะทำชีสโอเคตอนนี้กระทะร้อนมากๆแล้วเดี๋ยวเราลงเลยครับ one two three
นี่แม่ใช้นี่ก็ได้ลอง
โอ้ อย่าเพิ่งขยับนะต้องอยู่เฉยๆแป๊บหนึ่ง อยู่เฉยๆแป๊บหนึ่ง
เยี่ยม
อ่ะถือนี้บายถือนี้ อ่ะบิงถือนั้น
ข้ามอีกข้าง
โอเค
ด้านนี้ด้านนี้
ลงไปแล้วครับทุกคนทุกคน
รู้แล้วรู้แล้ว
กลิ่นหอมเริ่มมากลิ่นหอมกระเทียม
อุ้ยเราจะรู้ได้ไง ว่าได้หรือไม่ได้อ่ะ
พลิกดู
จับพลิกเลยนะ
พลิกเลยเปิดเลย หุ้ยติด
โอ้ยยัง
ติด
ยังขยับอันนั้นเข้ามาหน่อย โอเค
แม่หนูคีบได้หนูคีบได้
ใช่
จับ
หนู
ไม่
ได้ลูก
กลัว
ต้องคีบดันไปดันมา
ข้างบนไม่ร้อน
บิงดันบิงลองดันสิ ใช่พอไม่ต้องดันเยอะแค่ขยับดูรสกระเทียมแบบหอมมาก อุ้ยขอดูหน่อยอ๋อยัง
เขาต้องให้แบบเป็นสีน้ำตาลเลยใช่ไหม
ใช่ต้องเป็นสีน้ำตาลเลย
อุ้ยอันนี้ใกล้แล้ว
อุ้ยอันนี้เป็นสีน้ำตาลนิดนึง
อันนี้ใกล้แล้วอันนี้ใกล้แล้ว
ของกระเทียมไวมาก
ใช่ถ้าทาหนากว่านี้
หอมมาก
อยากกินเลยอะ
อยากกินแล้
ได้กินแล้วว่า
ว
กลิ่นที่เราได้กลิ่นเนี่ยพ่อแบงค์คิดว่าเป็นรสกระเทียม กลิ่นกระเทียมมันจะมีกลิ่นของเฉพาะตัว
ใช่
อุ้ยกระเทียม
อุ้ย มัน
อีกนิดนึง
ต้องได้แล้วไหมอ่ะ
กระเทียมมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละมันต้อง
มันจะได้แล้วอ่ะ
ไม่ไหม้
มันน่าจะได้แล้วนะ
พอละกระเทียมเดี๋ยวไหม้ โอ้ทุกคนอย่าเพิ่งขนมปังเนี่ยเวลาเอาขึ้นมาต้องรอแป๊บนึง
หอมหอม
เขาจะทำถ้าเรากินเลยมันจะยังไม่กรอบรอแป๊บนึงประมาณ1 นาที
รอให้เขาคลายความร้อนออก
ใช่ให้เขาคลายความร้อนก่อน
น่ากินมากเลยอ่ะ
น่ากินมากกลิ่นหอมไปทั่วห้องแล้วว่า
อุ้ย หอมหอมแบบ
เหมือนเลยเหรอเหมือนซิตเลอร์ไหมไบร์ท
เหมือน
ไหน
มาเลย
เหมือน
ไหน
แล้วหน้าตาก็เหมือน
ไหน
อ่ะบิงลอง
หอมมาก
อันนี้กรอบ
ใช่อันนี้หอม
จะกินแล้วจะกินแล้ว
แล้วอ่ะ
อยากกินยังเดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงโอเคตอนนี้ถึงเวลาหม่ำๆแล้วอันนี้ชีสของเราก็เสร็จแล้วนะชีสของเราจะแบบ
ควันขึ้นเลย
น่ากินมากแต่ว่าไฮไลท์ของเราอยู่ที่แผ่นนี้เราจะกินแผ่นนี้ก่อนโดยการให้น้องไบร์ทเป็นคนกินคำที่หนึ่งไบร์ทเริ่มเลยครับ น้องไบร์ทมีหน้าที่บอกว่าเหมือนที่ชอบหรือเปล่า ได้ยินเสียงกรอบนิดนึง
ไม่เหมือนนะแต่อร่อยมา
ไม่เหมือนแต่อร่อยชอบเหมือนกันใช่ไหม
ก
อ่ะบิงจะกินอันไหน อุ้ยบิงได้ยินเสียงกรอบเลย
นิ้งอย่าเล่นสิ
บิงกินอันไหนครับ
ไม่ใช่ของเล่นนะคะ
บิงกินอันนี้เหรอกระเทียม
อันตรงกรอบๆเลย
เป็นไง
อร่อยมาก
เอาเหรอ
ขอชิมหน่อยพี่ชิมหน่อยเนี่ย
อ่ะไบร์ทสลับกันแล้วบอกว่าอันไหนอร่อยกว่ากัน ระหว่างกระเทียมกับ original
อร่อยสองอันเลย
อร่อยสองอันเลยทุกคน
หนูชอบกินอันนี้เราชอบกินอันนี้กินแล้ว
บิงลองกินอันนี้ยัง โหบิงชอบกระเทียมครับทุกคน
ไม่ชอบ original
โอ้ดูเด็กๆมีความสุข
เราชีสอะชี
เรามาลองชิมชีสกันไหม
สเริ่มแข็งแล้ว
ไบร์ท
อร่อย อร่อย
พอทำให้มันสุกแล้วอะร้อนแล้วอะจะมีความเค็มขึ้นมานิดๆแล้วก็มีความกรอบแล้วหอมขึ้น
อืม ใช่ ไม่รู้ว่าพ่อแบงค์
แม่
แม่ว่า
ชอบ
ของหนูอ่ะ
ครั้งหน้าอยากจะทำใส่หนากว่านี้
อ๋อใส่เนยให้เยอะกว่านี้ใช่ไหม
ให้มันฉ่ำๆแต่ว่าถ้าใส่น้อยกว่านี้ก็จะไม่เค็ม
ขอกินก่อน
อืม ใช่ นี่คือกระเทียมครับ กระเทียมเขาจะมีความดำไหม้เพิ่มมานิดนึง แต่ว่าอร่อยไหม
แต่ว่าอร่อยนะ
แต่พ่อลอง
ไม่นิดนึงอร่อย
อืม
ขอชิมกระเทียมบ้างค่ะ
น้องเนยช้อปปี้อาดาเล่น
กระเทียมก็อร่อย แต่ว่า พ่อแบงค์ชอบ original
กระเทียมจะไม่ได้มีรสชาติอะไร มากเท่ากับ original
ใช่ กระเทียมจะรู้สึก
แต่จะมีกลิ่นกระเทียม
ถึงเนื้อกระเทียมนิด
แล้วก็ มีความแบบเหมือนมีกระเทียมกลิ่นเข้าไปด้วย
ๆอืมอืมไปเป็นไง ถามจริงๆ
อร่อย
ชอบไหม
ชอบ
นะ
เพราะว่าไบร์ทเขาชอบขนมปังอยู่แล้ว
นะ ใช่ อร่อย
ส่วนบิงก็กินได้ประมาณนี้แหละ
บิงก็ประมาณนี้แหละ
บิงเขากินได้เยอะแล้ว
แต่ค่ะกับอันนี้
อืม
เมื่อกี้ถ้าเอาไปกินตอนเช้าได้ทันเลย
ใช่
ใช่
โอเค ไม่กิฟอันนี้คือเนย Chubby ชีส
ชับบี้ชับบี้
ไม่ใช่ ชาร์บี้
Chubby แล้วมันมีคำว่าชีสด้วยอ่ะ
ชับบี้บี้
chubby cheek
อ๋อ Chubby ชีส
cheek ที่แปลว่าแก้มนะ
อ๋อ
หรืออะไรอะไม่แน่ใจ
โอเคครับแล้วนี่คือเนย Chubby นี่
อืม
งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะ บ๊ายบาย